ครับ มะกรูดเน่าอย่าถิ่มครับ มันมีประโยชน์ ทำเป็นปุ๋ยก็ได้ ทำเป็นน้ำยาไล่แมลง ไล่เพลี้ย ไล่มด ไล่หนอน ได้เบิดครับ ผมมีวิธีทำให้พี่น้องเบิ่งครับ เดี๋ยวเบิ่งไปนำกันครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาชมวิธีการทำน้ำหมักจากมะกรูดครับ ทำเป็นปุ๋ยครับ ปุ๋ยชั้นยอดอีกชนิดหนึ่งครับ แบบบ่ได้เสียเงินครับ เพราะมะกรูดมันหล่น มันสุก มันเน่า เฮาสามารถเอามาทำได้ครับ คืออีกสิ่งต่อมาที่เอามาทำในมื้อนี้ครับ คือขี้งัวครับ คือมูลงัว ถ้าพี่น้องมีงัวหรือบ่มีก็ขอนำพี่น้องเพิ่นก็ได้ครับ เอามาทำเป็นน้ำหมักมูลวัวใส่มะกรูดครับ เดี๋ยวมาชมวิธีการกันเลยครับ วิธีหมัก เฮาเอาขี้วัวมา นำใส่ครับ คือเป็นปุ๋ยอีกชนิดหนึ่งแบบชั้นยอดเลยครับ ครับ นี่ครับ คือวิธีทำง่ายๆ คือมะกรูดเน่าก็ทำได้ครับ เดี๋ยวเก็บมาแต่ต้นมันเลยครับ ผ่าแล้วก็ผ่าเอาลงครับ หมักไว้นำกันครับ ขี้วัวครับ มีจักหน่วยก็ได้ครับ คุณสมบัติของมันคือทำเป็นปุ๋ยชั้นยอด ฉีดผัก ฉีดพริกมะเขือครับ ผักหอม ผักเทียม ผักบั่ว ผักกาด ได้เบิด มีหลายหน่วยก็แฮ่งดีครับ คือเฮาสิดีกว่าให้มันเน่าทิ้งครับ ทำเป็นปุ๋ย บ่ได้ซื้อปุ๋ยยากครับ ปลอดสารพิษ ปลอดสารเคมีครับ ครับ ครับ เราใช้เวลาหมักไว้ 7 วันก็ดีคือกันครับ 7 วัน เราจึงเอาไปผสมน้ำฉีดใส่พืชผักได้ แล้วก็ถ้าขี้คร้านฉีดครับ ก็หดไปเลย เอาใส่บัวรด หดผสมน้ำหดได้เลย แบบง่ายๆ แบบประหยัด บ่ได้ซื้อปุ๋ยยากครับ เพลี้ยมดแมลงนี่บ่เข้าใกล้ครับ เพราะว่ามันมีสิ่งนี้ คือมันเป็นสูตรยาไล่แมลงอีกอย่างหนึ่งครับ หมักให้ได้ที่คือ 7 มื้อครับ เอาไปใส่ เป็นปุ๋ยชั้นยอดครับ ครับ มื้อนี้ผมจะมาฉีดน้ำหมักขี้วัวผสมกับมะกรูดครับ นี่ครับ คือหมักได้ที่แล้ว ได้ครบวันแล้ว คือมื้อนี้จะทำการฉีดครับ ขวดนี้ก็ขวดน้ำครับ คือขวดขนาดกลาง ผมจะผสมกับน้ำ 10 ลิตรครับ ผมเอาน้ำใส่ถังไปแล้วครับ คือประสิทธิภาพของมันคือเป็นปุ๋ยชั้นดีครับ แล้วก็เป็นยาไล่แมลง ไล่เพลี้ย ไล่หนอน ไล่มดได้เป็นชั้นยอดเลยครับ คือแบบประหยัดต้นทุน บ่ได้ซื้อหรอกครับ ครับ นี่ครับ คือผมจะฉีดผักครับ เพราะว่าตอนนี้หนอนกำลังระบาดหนักเลย นี่ครับ มันจะไปได้ประโยชน์สองอย่าง คือได้ทั้งไล่หนอน ทั้งเป็นปุ๋ยครับ ปุ๋ยชั้นเลิศเลย คือขี้วัวมันก็เป็นปุ๋ยอยู่แล้วครับ ฉีดได้บักเขือ ที่บักเขือได้เบิดครับ พืชผักผลไม้ ไม้ผลได้ ถ้าพี่น้องดูฉีด คือ 7 มื้อฉีดเทื่อหนึ่งยิ่งดีคักครับ หนอนเข้า ได้หาปุ๋ยชั้นยอดแล้วก็มันเป็นยาไล่เพลี้ย ไล่แมลง ไล่หนอน ไล่มดครับ แบบดีครับผม เฮ็ดก็ง่ายครับ แค่เอาขี้วัวมาหมักใส่กับมะกรูด มะกรูดเน่าก็ได้ มะกรูดบ่เน่าก็ได้ครับ แล้วแต่พี่น้องมี ฉีดได้เบิดซุอย่าง พืชผัก สวนครัว ถั่วอยู่นำกันนี่ก็ฉีดได้ครับ เพราะมันเป็นทั้งยาไล่ มันเป็นทั้งปุ๋ย ใส่เทื่อเดียวได้ผลเกินคาด บักพริกนี่ก็ฉีดได้ครับ เพราะบักพริกมันกูด มันใบหยิกใบงอหมดแล้ว ฉีดได้ เพราะว่ามันจะไล่เพลี้ยไล่แมลง เพิ่มปุ๋ยทางใบให้มันพร้อม แล้วมันก็งาม บักพริกกูดมาฟื้นฟูมันพร้อมไปในโตครับ ใส่ปุ๋ยหมักขี้วัวใส่มะกรูดครับ เพราะว่าหนอนมันกินหลายครับ แต่ว่าพี่น้องอย่าฉีดดู๋เลยเด้อครับ มันสิงามโพด แต่ที่ว่าผมบ่บอกครับ เดี๋ยวมันสิงามโพดล่ะ นี่คือปุ๋ยชั้นยอด แล้วก็ยาไล่แมลง อยู่ในโตมันครับ ฉีดได้เบิดซุอย่างครับ พืชผัก ผลไม้ ไม้ดอก ไม้ผล ได้เบิดครับ ผมเลยอยากบอกพี่น้อง พี่น้องทำใส่ลองเบิ่งครับ แค่เอาขี้วัวมาหมัก บ่หลายหรอกครับ เอาประมาณกิโลหนึ่ง กับมะกรูดจักสี่ห้าหน่วยก็ได้ครับ ถ้าพี่น้องมีหลายก็บ่เป็นหยังครับ เอามาหมักตามนี้นะครับ หมักไว้จัก 7 มื้อครับ แล้วเอามาฉีด มันจะได้ผลดีอีหลีครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ คลิปหน้าผมจะหาเรื่องราวสาระดีๆ มาฝากพี่น้องต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ